ทำดีกับทำชั่วเนี่ยมันทำได้ทั้งสองอย่างอ่ะ ก็เลือกเอาระหว่างทำชั่ว กับทำดี คิดเอาว่าจะทำอะไร เพราะ แต่ทำดีเนี่ยดีเนี่ย เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมันแปลกนะ พูดตรง ทำดีแล้วมันไม่ค่อยได้ดีไง คนมันถึงหันมาทำชั่วกันเยอะทำชั่วแล้วมันได้ดีไง ได้ดีหมายความว่า ได้สิ่งของจากคนอื่นทำชั่ว สรุปแล้วก็ ตัวเองก็ ไม่รู้ดิยังไงอธิบายยากเพราะไม่เคยทำชั่วไงเลยไม่รู้ว่าทำชั่วแล้วมันได้ดียังไง คิดว่า ความชั่วของเราเนี่ย น้อยกว่า ความดีของเรานั่นแหละ